เจ้าของไปซื้อไป ที่นี่ คุณกับ
พ่อเหลิง
ยอมรับ
เอ่อ พ่อเหลิงรับปากผมแล้วว่าถ้าเกิดมีคนมารับพ่อเหลิงวันที่ยี่สิบสี่พ่อเหลิงก็จะไปคริสต์มาสที่โบสถ์ด้วย
ไปอยู่
ไปโบสถ์
ไปอยู่ได้ถ้ามีคนมาห้าม
เออถ้ามีคนมารับเพราะถ้า เอ่อเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็นั่งได้หมดใช่ไหมก็ว่า
ได้หมด
โอเค
รถอันนั้นปอหมูก็มาฮับได้เลยซาเล้ง
สเล้ง
อืม
มีซาเล้ง
ซาเล้งวิ่งรอบเลยนะ
ซาเล้ง มีฮั่น
ได้หมดอ่ะ
<laughs> อ่าครับ
อืม
ว่าเออ
พอได้ขึ้นอะไรหมด
ก็เดี๋ยวก่อนที่
สเล้งเขาขึ้นง่ายดีนะ
อืม
<coughs> ก่อนที่เอ่อจะไปคุยเรื่องอธิษฐานการอธิษฐานเดี๋ยวผมขอแบ่งปันนิดนึง
อืม
นะครับแบ่งปันนิดนึง จะเล่าเรื่องให้ให้พ่อเหลิงฟัง เรื่องนี้พ่อเหลิงอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ ผมจะเล่าให้พ่อเหลิงฟังว่า ในพระคัมภีร์มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ ทรงตรัสไว้ในนั้น พระองค์ตรัสว่า เมื่อนั้น บุตรมนุษย์จะเสด็จมาท่ามกลางเหล่าทูตสวรรค์ ทั้งหมด พระองค์จะทรงประทับบนพระที่นั่งอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ ในเวลานั้น จะมีประชาชาติทั้งหลาย ที่มารวมกันอยู่ตรงนั้น พระองค์ทรงแยก คนออกเหมือนผู้เลี้ยงแกะพระองค์ทรง เลี้ยง พระองค์ทรงเหมือนผู้เลี้ยงที่เลี้ยงแกะและ พระองค์ทรงให้ แกะอยู่ขวามือของพระองค์และให้แพะอยู่ที่ซ้ายมือของพระองค์ แล้วพระองค์ แล้วพระมหากษัตริย์ เปลี่ยนจากบุตรมนุษย์มาเป็นพระมหากษัตริย์เพราะว่าพระองค์ทรงนั่งบนบัลลังก์แล้ว นะครับ พอ นั่งบนบัลลังก์แล้วทีนี้พระองค์ก็เลยตรัสกับคนที่อยู่ขวามือว่า ท่านทั้งหลายผู้ชอบธรรมจงมารับราชอำนาจที่เราได้เตรียมไว้ให้กับท่านพระพรทั้งหลายที่เราเตรียมให้กับท่านแล้วเมื่อก่อนซึ่งทรง สร้างโลก เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อท่านหิว ท่านก็ให้เรากิน เมื่อเราเจ็บป่วยท่านก็ไปเยี่ยมเมื่อเราถูกจองจำท่านก็ไปเยี่ยมเราเมื่อเราเป็นคนเปลือยกายท่านก็เอาเสื้อผ้ามาให้เรานุ่งห่ม แล้ว คนเหล่านั้นที่อยู่ขวามือของพระองค์ก็ถามพระองค์ตัดถามพระองค์ตอบกลับไปว่าแล้วข้าพระองค์ได้ให้อาหาร แก่พระองค์แด่พระองค์ตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ข้าพระองค์ให้ เสื้อผ้าคนนุ่งเปลือยกายตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ข้าไปเยี่ยม ที่พระองค์ถูกจองจำตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วพระมหากษัตริย์ตรัสตอบว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ท่านได้ทำกับผู้เล็กน้อยในบรรดาคนทั้งหมดนี้ เหมือนกับท่านได้ทำกับเราด้วย ในเวลานี้คือเราได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็เราได้มามอบสิ่งของให้กับพ่อเหลิงนะครับเป็นการแบ่งเบาช่วยเหลือเพราะว่าพ่อเหลิงก็ร่างกายก็สุขภาพไม่สามารถที่จะทำงานได้แต่ทางคริสตจักรของเรามีงบประมาณที่จะมามอบสิ่งของนี้ให้เพื่อที่จะให้เป็นการบรรเทานะครับและก็หลังจากนั้นแล้วพระมหากษัตริย์ก็หันไปทางซ้ายมือแล้วตรัสกับคนอยู่ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือว่าพวกท่านผู้ที่ถูกสาปแช่งผู้ที่ถูกสาปแช่งจงไปเสียจากเราแล้วไปอยู่ในบึงไฟนรกอยู่กับหัวหน้าของเจ้าในบึงไฟนรกเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเราหิวท่านก็ไม่ได้ให้เราดื่มหรือให้เรากินเมื่อเราเจ็บป่วยท่านก็ไม่ได้มาดูแลเรามารักษาเราเมื่อเราถูกจองจำท่านก็ไม่ได้มาเยี่ยมเราเมื่อเราเป็นคนป่วยท่านก็ไม่ได้มาเยี่ยมเราแล้วคนที่อยู่ซ้ายมือก็ถามตอบกับพระราชาว่าที่ข้าพระองค์ไม่ได้ไปให้อาหารพระองค์ไม่ไปให้ไม่ประทานอาหารให้กับพระองค์ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ข้าพระองค์ไม่ไปเยี่ยมพระองค์ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ข้าพระองค์ไม่ไปเอาเครื่องอาหารให้พระองค์หรือเอาเอาเสื้อผ้านุ่งห่มให้พระองค์แต่เมื่อไหร่และพระมหากษัตริย์ก็ตอบตัดกลับมาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ท่านไม่ได้ทำกับผู้เล็กน้อยที่สุดในบรรดาคนทั้งหมดนี้เท่ากับท่านก็ไม่ได้ทำกับเราด้วยฉะนั้นเจ้าจงเข้าไปอยู่ในบึงไฟนรกพร้อมกับหัวหน้าและก็สมุนของท่านแล้วส่วนคนที่อยู่ซ้ายมือผู้ชอบธรรมก็เข้าไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ชั่วนิจนิรันดร์เรามาที่นี่เรารู้ว่าไม่ใช่บังเอิญแต่เราอยากจะให้พ่อเหลิงนั้นได้มีความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกับเราในการสามัคคีธรรมกับเราในเวลานี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพ่อเหลิงแล้วก็ถ้าเกิดว่าพ่อเหลิงอยากจะเข้าแผ่นดินสวรรค์นะครับเราก็จะให้พ่อเหลิงนั้นอธิษฐานหรือให้พ่อเหลิงยอมรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิตแล้วเมื่อนั้นมันพิพากษามาถึงก็พี่พ่อเหลิงก็จะได้อยู่ในเบื้องขวาของพระเจ้าแล้วก็อยู่ในแผ่นดินสวรรค์ชั่วนิจนิรันดร์เป็นการตัดสินใจของพ่อเหลิงเองเราไม่บังคับ
อืม
นะครับถ้าพ่อเหลิงอยากจะให้พระเยซูเข้าไปอยู่ในชีวิตเราจะอธิษฐานเผื่อพ่อเหลิงจะอธิษฐานไหมครับ ก็เริ่มใจอธิษฐานตามตามเราไหม
อธิษฐาน
อธิษฐานนะครับ
ถามแล้วก็หลานมัน
ครับอธิษฐานทั้งสองท่านเลยนะครับ
โรคภัยไข้เจ็บ อืม
อ่า
มันหอมมันหาย
ครับ ครับ
มันอยู่ดีมีสุข
ก็อธิษฐาน ตามพ่อ ข้อมูล นะครับอธิษฐานตามข้อมูล ต้อนรับพระเยซูทั้งสองท่านเลยนะครับ
ทั้งแม่นี้
ทั้งเมนีด้วยครับอ่ะอธิษฐานตามเนอะอธิษฐานตามพ่อพ่อข้อมูลเนอะ
โอ้ข้าแต่ ว่าตามผมเนาะ
ว่า
โอ้ข้าแต่พระเจ้า
ทุกคนว่าตาม ข้าแต่พระเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นคนผิดคนบาป
เป็นคนผิดคนบาป
ขอให้พระเจ้ายกความผิดบาปของข้าพเจ้า
ขอพระเจ้าทรงยกความผิดบาปของข้าพเจ้า
และให้ข้าพเจ้า ติดตามกับพระองค์เจ้า
และขอติดตามพระองค์เจ้า
ข้าพเจ้าติดตามพระองค์เจ้า
ขอพระเจ้าทรงเปิด
ยกโทษ
ความคิดและ จิตใจของข้าพเจ้าและ
ขอพระเจ้าทรงเปิดความคิดและจิตใจของข้าพเจ้า
พระองค์มาสถิตอยู่ในจิตใจของข้าพเจ้า
ให้พระองค์เข้ามาสถิตในจิตใจของข้าพเจ้า
ให้พระองค์สถิตในจิตใจของข้าพเจ้า
เพื่อจะได้หายโรคสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เจ็บปวด
เพื่อจะได้หายโรคจากสิ่งที่ข้าพเจ้าเจ็บปวด
เพื่อจะหายโรคเพื่อที่ข้าพเจ้าได้เจ็บปวด
และข้าพเจ้ายังยอมพระองค์มาเป็นเจ้าของบัลลังก์หัวใจของข้าพเจ้า
และข้าพเจ้ายอมให้พระองค์เป็นเจ้าของบัลลังก์หัวใจของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้ายอมให้พระองค์มาเป็นเจ้าของบัลลังก์หัวใจของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าอธิษฐาน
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 ด้วยความเชื่อ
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 ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน แล้ว ทุกท่านเราอธิษฐานเผื่อสองท่าน สาธุการแด่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเปิดทางให้กับเราได้มาพบกับพ่อเหลืองและก็แม่นีและให้เรานั้นได้แบ่งปันเรื่องราวของพระองค์ให้กับเขาทั้งสองคนฟังและเขาก็เปิดใจต้อนรับพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและให้ชีวิตของเขานั้นอยู่ในพระหัตถ์พระองค์เสมอด้วยการดูแลด้วยการอารักขาด้วยการปกป้องคุ้มครองมาจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรทั้งด้านสุขภาพร่างกายเศรษฐกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลานเหลนหลนทั้งหลายที่มีอยู่นั้นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรคนเขาเหล่านั้นด้วยพระเจ้าเพื่อแผ่นดินของพระองค์จะได้มาตั้งอยู่ในท่ามกลางแผ่นดินนี้ข้าพระองค์ขอร้องทูลต่อพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
แผ่นดินสวรรค์ ครับตอนยินดีต้อนรับ ครับผม เราเจอกันที่นู่นแน่นอน
แน่นอน
ครับผม อ่าโอเคแล้วผมขออนุญาตครับ
เสียใจดีใจ
แต่ว่ายังพูดถึงโคราชเนาะ
อืม